สวัสดีทุกคนนะครับเทปนี้นะครับจะมาเฉลย การเคลื่อนที่แบบ Projectile นะครับ แต่ว่าเราจะ ยิงวัตถุนะครับ ลงมาบนพื้นเอียง เออ อ่ะมาลองดูว่า ทำอย่างไรนะครับ โจทย์บอกว่านะครับเรามี นักเล่นสกีคนหนึ่งนะครับเอ่อ พุ่งมาด้วยความเร็วต้นนะให้เป็นตัว V แล้วกันนะครับ ก็คือ สิบ เมตร per sec ทำมุม สิบห้า องศานะครับ กับแนวราบ แล้วก็ พื้นเอียงนะครับ ทำมุมด้วย ห้าสิบ องศา คือมุมฟรีในรูปก็คือมุมของพื้นเอียงนะ โดยนะครับการเคลื่อนที่เนี้ย ไม่คิดแรงต้านอากาศนะครับ ข้อ A ก็คือให้หาว่านะครับ ระยะที่ไอ้ นักสกีคนนี้ตกไปนะครับ อ่ะลองดูนะ สมมุติว่าลูกศรสีแดงคือความเร็วนะ แล้วก็ไอ้นักเล่นสกีคนนี้นะครับ ก็คือพุ่งตัวเองเป็น Projectile ไป บน พื้นเอียง คราวนี้เราจะให้นะครับ เอ่อระยะที่เขาตกเนี่ย ไปอยู่นี่เลยนะ อยู่สุดพื้นเอียงเลยนะครับ โจทย์ให้หาว่าระยะ D คือเท่าไหร่ D คือระยะตรงนี้นะเดี๋ยวเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่ง D ก็คือระยะสีม่วงตรงนี้นะครับ จากจุดเริ่มต้นถึงจุดที่เขาตก นี่คือระยะ D dog อ่ะคราวนี้มาลองดูว่าจะทำอย่างไร เอ่อ Projectile นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พื้นราบหรือว่าพื้นเอียงนะ ก็ไม่สำคัญนะครับ เพราะว่าการวิเคราะห์ของเราเนี่ยทำได้แค่สองแกน ดังนี้ก็คือ ให้แนวราบเป็นแกน x นะครับ แล้วก็แนวดิ่งเป็นแกน y แล้วกันตามปกติ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่านะครับ ถ้าไม่คิดแรงต้านอากาศ ความเร่งนะครับจะมีแค่แนวเดียวเท่านั้นก็คือ แกน y ถูกไหมก็คือเป็นค่า g นั่นแหละ ที่กดวัตถุนะครับ ให้เคลื่อนที่เป็นเส้นโค้ง แน่นอนครับ เอ เอ็กซ์ จะต้องเป็นศูนย์ คือไม่มีลมพัดนะ แกน x เนี่ยความเร็วคงที่เสมอนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าความเร็วคงที่นะ การวิเคราะห์นะครับ การเคลื่อนที่ในแกน x มันจะง่ายมาก เพราะว่าลองดูนี่นะ อ่าเราเขียนเป็น สามเหลี่ยมแล้วกันนะครับ ระยะที่เขาตกลงมานะครับ เรียกว่า x แล้วกัน แล้วก็ความสูงตรงนี้นะครับ เรียกว่า y ถ้าเกิดว่าเราไปพิจารณาแกน x นะครับ เขียนแป๊บ พิจารณา แกน x เราสามารถใช้ได้แค่หนึ่งสูตรเท่านั้นก็คือ x เท่ากับนะครับความเร็วในแนวแกน x คูณกับเวลา ซึ่ง <coughs> ความเร็วในแกน x คืออะไรครับ ในที่นี้ก็คือ v cos theta นี่เองคูณกับเวลาก็คือ t ถูกไหมเพราะว่าเราแตกความเร็วนะครับ อารมณ์เหมือนกับว่าเรามีความเร็วเนี่ยสองแกนนะครับ อันนี้คือ vx อันนี้คือ vy แน่นอน vx ในรูปก็คือเป็น v cos theta ให้สมการนี้นะครับเป็นสมการที่หนึ่ง อันนี้ก็อันนี้คือการวิเคราะห์ Projectile นะ เริ่มต้นนะครับเอ่อเขียนแกน x แกน y มาก่อน โดยนะครับความเร่งก็ดูที่โจทย์นะว่ามีลมพัดไหมนะครับ ถ้าไม่มีลมพัดก็มีแค่แกนเดียวก็คือแกน y เท่านั้น อ่ะโอเค คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราไปพิจารณาแกน y นะครับ สังเกตดูนะเป้าหมายนะครับ เราต้องการจะหาระยะ d นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเรารู้องค์ประกอบแกน x แกน y นะ เราหา d ได้ครับ จากตรีโกณก็ได้นะครับ หรือว่าจากพีทาโกรัสก็ได้ ในที่นี้นะคิดว่าใช้ตรีโกณจะง่ายกว่านะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเรารู้มุมฟรีไงอ่ะโอเค ขอซูมเอาแป๊บหนึ่ง เราพิจารณาแกน y นะครับเอ่อสูตรที่มีระยะทางนะครับ ก็สูตรนี้แล้วกัน y เท่ากับนะครับ vy ก็คือ u อ่าโทษทีก็คือ v sin theta นะเพราะว่าโจทย์ให้ความเร็วต้นเป็น v นะ คูณ t แล้วก็เรายิงขึ้นนะครับ ก็ต้องลบออกด้วยหนึ่งสอง gt กำลังสองนะสูตรนี้อย่าพลาดนะครับ เพราะว่าจุดตกต่ำกว่าจุดโยนนะครับ แกน y ต้องติดลบไปด้วย อันนี้คือสมการที่สองคราวนี้เวลานะครับ แน่นอนเวลาเป็นสเกลาร์นะครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางแกน x แกน y หรือว่าเดินทางโค้งๆแบบนี้นะครับ เวลาจะต้องเท่ากันทุกแกน อืม เพราะฉะนั้นสมการที่หนึ่งกับสองนะครับ เราเชื่อมโยงผ่านเวลาได้ แล้วก็นะครับ จากตรีโกณนะครับ เราก็จะพบว่าลองดูนะ อันนี้คือมุมฟรีนะ x y แล้วก็ d นะครับ สามารถเขียนผ่านตรีโกณได้ก็คือ d cos theta นะครับ ก็คือเท่ากับ x นี่เองถูกไหมในรูป แล้วก็นะครับ d sin เอ่อตัว t d sin phi เท่ากับ y d cos phi เท่ากับ x d sin phi เท่ากับ y คราวนี้เราจะเอานะครับ ตัว x และ y เข้าไปแทนในสมการที่หนึ่งนะ แล้วก็สมการที่สองนะครับ โดยสมการหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็น d cos phi เท่ากับนะครับ v cos theta คูณ t นี่คือจากรูปสมการที่หนึ่งใหม่นะแทนค่าไปเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ d cos ห้าสิบนะครับ เท่ากับ v คือก็สิบเนะแล้วก็เซตาก็คือสิบห้าองศานะครับ คูณกับ t เรียกใหม่นะครับ สมการนี้เรียกว่าสมการที่สามประกาศเป้าหมายต้องการจะหาตัว d นะ จะรูปใหม่ครับ เอาสมการสองมาเขียนใหม่นะครับ ก็คือลบ d sin ห้าสิบเท่ากับเอ่อสิบนะ sin สิบห้านะครับ คูณ t ลบหนึ่งส่วนสอง g เก้าจุดแปดนะครับ t กำลังสองคราวนี้เราจะเห็นเลยว่านะครับ เดี๋ยวพอจัดสมการสองเสร็จปุ๊บนะครับอ่ะจัดรูปแป๊บหนึ่งแล้วกันนะสิบ sin สิบห้าคูณ t อันนี้เขียนใหม่เป็นลบ สี่จุดเก้า t กำลังสองนะครับ เรียกเป็นสมการที่สี่แล้วกัน ดูให้ดีนะครับ ก็คือสามกับสี่อันเนี้ยมีสองอันโนนละก็คือมีแค่ d กับ t นะครับ แล้วก็มีสองสมการด้วย เพราะฉะนั้นแค่สามกับสี่นะครับ แก้ออกแล้วอ่ะทำอย่างไรนะครับ ก็จากสมการที่สามแล้วกันนะ ตัว t นะครับ ก็จะกลายเป็น d cos ห้าสิบนะครับ หารออกด้วยสิบ cos สิบห้านะครับ ก็คือย้ายข้างธรรมดานะ แล้วก็นะครับจะเอาไอ้ตรงไอ้เวลานี่แหละ เข้าไปแทนนะครับในสมการที่สี่ก็จะกลายเป็นลบ d sin ห้าสิบนะครับ เท่ากับสิบ sin สิบห้าแทนลงไปนะ d cos ห้าสิบนะครับ ส่วนด้วยสิบ cos สิบห้าอันนี้มันจะเริ่มวุ่นวายแล้ว ขอ resize แป๊บหนึ่งนะครับ คือ Projectile พื้นเอียงเนี่ย วิธีการทำนะครับ สังเกตว่าเราก็ยังไม่ได้คิด พื้นเอียงเลยนะ ถูกไหมเราก็คิดแกน x แกน y ปกตินะครับ แล้วก็พยายามเชื่อม แกน x กับแกน y ผ่านระยะ d ให้ได้ เอ่อแทนลงไปเนอะ d cos ห้าสิบ หารด้วยนะครับ สิบ cos สิบห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง สังเกตนะ ตัว d นะครับ ตัดกันได้นะครับ เพราะว่า อันนี้ก็มี d เนี่ยเหมือนเอา d หารตลอดนะครับ อันนี้ก็จะตัด d ไปหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นจัดรูปนิดหนึ่งนะครับ ลบ ไซน์ห้าสิบนะครับ เท่ากับ อันนี้จะจัดนิดหนึ่งนะขี้เกียจเขียนนะครับ อ่ะตัดไปก่อนเกะกะ แล้วก็ไซน์ส่วน cos ได้แทนนะ ก็คือแทน สิบห้านะครับ กับ cos ห้าสิบ ลบ สี่จุดเก้า cos กำลังสองของห้าสิบองศา ส่วนด้วยนะครับสิบ cos สิบห้ากำลังสองแล้วก็ตัว d คราวนี้จบแล้วครับ กดเลขครับเพื่อหาตัว d dog เอ่อกดเลขแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ ก็ย้ายข้ามไปย้ายข้ามมานะครับ กดเครื่องคิดเลขก็ค่อนข้างสำคัญนะครับเอ่ออย่างอันเนี้ยเวลากดนะครับ หน่วยมุมเนี่ยเป็นดีกรีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนโหมดเครื่องคิดเลขทั้งหมดให้เป็นดีกรีนะครับ ถึงจะกดได้ คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยขึ้นตัว R อยู่ในเครื่องคิดเลขนะคือ radius นะครับ ต้องเปลี่ยนก่อนนะครับ ให้เป็นตัว D เล็กก็คือตัว degree อ่ะกดแป๊บนึงนะ สมการมันยาวๆ โอเค กดออกมาแล้วนะครับคำตอบนะครับได้ประมาณนะครับ สี่สิบสามจุดสอง นะครับ เมตร นี่คือตอบตาม หลักนัยสำคัญนะครับ ก็คือสามตัว เหมือนที่โจทย์เขาให้มา คำตอบนะครับ ระยะจาก จุดที่นักสกีคนนี้พุ่งนะครับ จน ตกลงมานะครับ บนพื้นเอียง ระยะ แนวทะแยงนี้นะครับ ได้ทั้งหมดก็คือ สี่สิบสามจุดสอง เมตร อ่ะ โอเค คราวนี้ลองฝากไว้ให้คิดต่อนะครับ เมื่อกี้คือข้อ A นะ คราวนี้โจทย์เนี้ยถามต่อนะครับ ก็คือถาม ข้อ B ด้วยนะครับ ข้อ B ถามว่านะครับ ให้หา velocity components ก็คือให้หาองค์ประกอบความเร็วนะครับ คือคำว่าองค์ประกอบความเร็วก็คือต้องตอบเอ่อความเร็วแนวแกน x นะ กับความเร็วในแกน y นะครับ แยกจากกัน ให้คำตอบไว้เช็คนะครับ อันนี้คือ vx นะครับ ซึ่ง vx อันนี้ง่ายเพราะว่าคงที่ไง เราแค่กด สิบ cos ห้าสิบ ก็ตอบได้แล้ว อันนี้คือ vy นะครับ เออ ลองเอาความรู้นี้นะครับ ไปประยุกต์ต่อนะครับ ว่าเราจะหา vy ได้อย่างไรนะครับ คำใบ้ก็คือว่านะครับ เนี่ยเรารู้ระยะแล้วนะครับ ถ้าเราจะหา v นะ หา v แกน y เราก็ต้องนึกถึง สี่ห้า สูตรการเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า เราจำเป็นต้องรู้เวลาก่อน ก็คือถ้าเราหาเวลานะครับ ที่เคลื่อนที่วิถีโค้งแบบนี้ได้นะ มันหาความเร็วแกน y ง่ายมาก หรือ จะหานะครับ ความสูง y ก็ได้ แล้วก็ไปใช้ ห้า สูตรนะครับ ที่ไม่มีเวลา ก็ได้เหมือนกัน โอเค อันนี้คือฝากไว้ให้คิดต่อนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน